สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะหรือยอด follower นะคะใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เนาะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok นะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้นะอ่ะเราวันนี้เราเลือกใช้บริการที่รวดเร็วนะคะก็คือการรวบรวมบริการนั่นเองเสร็จแล้วให้เลือกบริการได้เลยนะคะ เป็นเพิ่มผู้ติดตามเนาะอ่ะเมื่อเลือกทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะผู้ติดตามนะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงหน้าโปรไฟล์นะ แล้วกดคัดลอกได้เลยนำลิงก์มาวางอ่ะเลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามร้อยห้า ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะ